เรื่องข่าวในบ้านเมืองนะฮะที่ออกทีวีนะฮะหรือว่าออกทุกรายการทุกสื่อนะครับนะที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ ในเรื่องของ แชร์ลูกโซ่นะครับการขายนะฮะอะไรต่างๆขายตรงเป็นลูกทรงลูกโซ่นะฮะที่โดนดำเนินคดีอะไรไปเนี่ย ผมไม่สนเลยฮะนะฮะที่ไม่สนคือว่า เรื่องราวของผมเนี่ยนะครับก็ยังอยู่กับเพื่อนๆอยู่เนี่ยนะครับคนที่โดนแอปเงินกู้เถื่อนอยู่เนี่ยนะครับ ยังไม่ค่อยเป็นกระแสแบบดังแบบทั่วประเทศอย่างเขาเลยอ่ะทั้งที่ พวกเราเนี่ย โดนมิจฉาชีพโดนแอปเงินกู้เถื่อนแบบเนี้ยเป็นเวลาเป็นปีๆแล้วอ่ะ 4-5 ปีแล้วอ่ะ แล้วบางคนเนี่ย ที่ไม่เป็นข่าวนะฮะคิดสั้นกันน่ะตั้งหลายคนแล้วอ่ะที่เป็นข่าวก็มีที่ไม่เป็นข่าวก็เยอะ นะที่คิดสั้นนะครับผมอยากให้เรื่องราวตรงนี้นะครับ ออกสื่อหนักๆเหมือนแบบนี้บ้าง นะฮะอย่างที่ประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับ ที่เจอกันอยู่เนี่ยแอปเงินกู้เนี่ย ไม่รู้จะพึ่งใครเหมือนกัน ภาครัฐหรือภาคเอกชนหรือรัฐบาลหรือยังไงนะครับหรือสื่อข่าวต่างๆเนี่ย ช่วยกันหน่อยนะฮะช่วยเคสของผมบ้าง เคสแอปเงินกู้เถื่อนเนี่ย โดนกันเป็นล้านคนเนี่ย แล้วคนที่โอนเงินไปก่อนเนี่ยถามว่า ช่วยได้เงินคืนบ้างไหม นะช่วยได้บ้างไหมนะครับคือจริงๆมันมีหลายเปอร์เซ็นต์น่ะหลายคนมากๆนะฮะในประเทศไทยเนี่ยที่โดนหลอกไปเนี่ยเอาสมมุติเอาพื้นๆเลยโดนหลอกกันเนี่ยคนละ 5,000 5,000 เนี่ยตั้งกี่คน บางคนก็โดนหลักหมื่น คูณเข้าไปดิมันเป็นล้านๆแล้วอะ ทำไมเคสแบบเนี้ยบางทีผมก็คิดน้อยใจเนาะคิดน้อยใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไม มันเรื่องราวพวกเนี้ยพวกเราโดนกันหนักๆแบบเนี้ย ทำไมไม่เป็นกระแสให้ ทางภาคเอกชนเขา มาคอยช่วยแบบนี้บ้างวะ อยากจะรู้นะเรื่องแอปพวกเนี้ยก็หนักเหมือนกันนะ มันเป็นภัยสังคมโอ้โหระดับประเทศเลยนะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเนี่ยพวกเนี้ย นะฮะที่ โดนหลอกลงทุนอะไรกันเนี่ยทั่วประเทศ นี่ก็ทั่วประเทศเหมือนกันแอปเงินกู้นี่ก็ทั่วประเทศเหมือนกัน นี่ก็แย่เหมือนกันแต่ละคนเนี่ยมันเครียดเหมือนกันหมด อยากให้เป็นกระแสแบบนี้บ้างเนี่ยอยากให้เขามาช่วยแบบนี้บ้างเนี่ย โอ้โหคิดแล้วแบบ เราก็ดูข่าวก็รู้อยู่นะฮะว่าเป็นไปตามข่าวแต่ว่าบางทีอ่ะ ไอ้ข่าวพวกนั้นอ่ะ มันก็ต้องตามนั้นไปตามกฎหมายตามกระบวนการไป นะฮะแต่สิ่งที่เราเนี่ยยังอยู่กันแบบเนี้ยคนที่โดนแอปเงินกู้เนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ไปซีเรียสไปสนใจอะไรพวกนั้นนะ ทุกคนที่เจอปัญหาพวกแอปเงินกู้อยู่เนี่ย เขา จ้องประเด็นอยู่ที่เรื่องราวของเขามากกว่าตัวกูเองยังเอาตัวไม่รอดเลยอ่ะตอนนี้โอ้โหไม่รู้มันจะโทรหาใครยังไงเครียดเขาไม่ได้ไปสนใจข่าวเลยนะบางทีเขาสนใจตัวเองอยู่เนี่ยเฮ้ย ไอ้คนนั้นก็ทักมาคนนี้ก็ทักมาเราก็ต้องคอยพูดคอยอธิบายเครียดจิตตก นะครับเครียดมากๆเนี่ยใครจะช่วยอ่ะใครจะช่วยผมอ่ะ ภาครัฐหรือภาคเอกชนอ่ะมาช่วยผมแบบนี้หน่อยดิ มาช่วยกันหน่อยนะฮะพวกเราเนี่ยช่วยกันเองอ่ะ ที่ทักแชทมาหาผมเนี่ยบานนะครับ เพจ YouTube TikTok Line แชทเต็มนะครับแม้กระทั่ง IG ยังทัก นะฮะไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ Gmail ก็ทักมานะครับไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับแต่แค่เพียงแค่เรารู้สึกว่า เฮ้ย อยากให้สังคมนะครับภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยมาช่วยเคสของเราบ้าง แอปเงินกู้เถื่อนเนี่ย มันเต็มแบบฟอร์มไปหมดแล้วอะแอปพลิเคชันอะไรต่างๆมันเต็มไปหมดเลย เปิดมือถือมานี่ก็เจอโฆษณาเต็มไปหมดเลย อยากให้เขาเห็นตรงนี้บ้าง จริงนะครับ นะฮะผมก็เข้าใจนะว่าข่าวการโดนหลอกเนี่ย จากพวกนี้แบบ ไม่ว่าจะเป็นต้มตุ๋นหรือมิจฉาชีพเนี่ยมันหนักเหมือนกันหมดอะนะฮะแต่เคสของพวกเราเนี่ยมันเป็นหลายปีแล้วนะ คนรอดก็รอดไปด้วยตัวเราเองไม่มีใครมาช่วยเลยภาคเอกชนไม่มี มีแค่ให้แจ้งความนู่นนี่นั่นถามหน่อยเวลาเราโดนโอนเงินไปเนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดิ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าคุณน่ะไปตามจับบัญชีม้าให้ได้ไหม คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่าที่จับได้ นะครับ คือบางคนน่ะเขาโดนกันเป็นหมื่น นะเป็นหลักหมื่น ทำไงได้แค่แจ้งความแล้วยังไงอ่ะดำเนินคดีให้ต่อหรือเปล่าหรือได้ตามอะไรกันบ้างหรือเปล่า เนี่ยเขาโดนกันเนี่ยทั่วประเทศอ่ะ คุณตีมูลค่าดิความเสียหายอ่ะ ถึงมันจะไม่เยอะเท่าการลงทุนที่เป็นลูกโซ่ข่าวอะไรพวกนั้นนะ แต่มันก็ใกล้เคียงอ่ะ ใกล้เคียงเลย ใกล้เคียงครับเพราะว่ามันเป็นหลายปีมาแล้ว มันได้เงินกันเป็นพันๆล้านหมื่นล้านแล้ว เงินคนเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย โดนหลอกให้โอนเงินบ้างอ่ะโดนเรื่องดอกเบี้ยบ้างอ่ะ แอปสินเชื่อพวกเนี้ยเห็นไหมยังเป็นโฆษณาแบบตูมตามตูมตามอยู่ในนี้ได้เลยอ่ะในแอปพลิเคชัน Play Store นี่ก็เต็มเลย แล้วในสื่อโซเชียลมันก็มีโฆษณาอยู่แบบเนี้ย ถามว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยเอาจริงเอาจังกับพวกเนี้ย มันก็ทำได้ดิ เพราะผมเนี่ยเป็นแค่สื่อเล็กๆลองมีสื่อใหญ่มาทำให้แบบนี้มั่งเด็ เจ้าหน้าที่เขาจะ ผมว่าจัดการได้อะทำไมจะจัดการไม่ได้วะ โอ้โห นี่เราต้องช่วยกันเองอะ ต้องมาช่วยกันเองอะไลฟ์สดพูดคุยปรึกษากันเองอะ เผลอๆเรื่องราวของผมเนี่ยที่เรามาพูดคุยปรึกษากันเนี่ย แม่งยังมีมิจฉาชีพมาหาผลประโยชน์ในเรื่องของขอค่าปรึกษาเลย จริงๆพวกคุณก็โดนกันเยอะนะครับขอค่าปรึกษา 1,500 อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเคลียร์ให้นะเดี๋ยวจะลบข้อมูลให้ขอ 10% จากที่เป็นหนี้จะเคลียร์ปัญหาให้ทุกแอปไอเราก็หลงเชื่อ ก็โดนกันอีก โอ้โหไม่รู้จะ ป้องกันทางไหนดีแม่งมารอบข้างเหลือเกิน ขออย่างเดียว อยากให้สื่อเนี่ยมาช่วยเคสเรื่องแอปเงินกู้เถื่อนบ้างโฆษณาเต็มเลย เคลียร์ให้หน่อยพวกเราจะได้รอดด้วย